ค่าสายตาเท่าเดิม ทำไมยังปวดตา มีลูกค้าหลาย ๆ คนครับที่เข้ามาตรวจวัดสายตากับทางร้าน แล้วพบว่าค่าสายตาก็ยังคงเท่าเดิม แต่เวลาใส่แว่นแล้วปวดหัว มึนหัว เหนื่อยเวลาเพ่ง ทางร้านจึงตรวจฟังก์ชันเพิ่มครับเพื่อดูการทำงานของระบบการเพ่ง พบว่าหลาย ๆ เคสที่ทางร้านได้ตรวจเช็คนะครับ มีปัญหากล้ามเนื้อตาล้า ส่งผลต่อระบบการเพ่งครับ เพ่งแล้วปวดหัว มึนหัว ใส่แว่นไม่สบาย จากเคสที่ผมเล่ามานะครับผมกำลังจะสื่อว่าต่อให้เรามีค่าสายตาที่ปกติ แต่ว่าระบบการเพ่งผิดปกติ เราก็จะใส่แว่นไม่สบายตาครับ ดังนั้นจะต้องแก้ไขปัญหาที่ระบบการเพ่งด้วยนะครับ ซึ่งระบบการเพ่งที่ผิดปกตินะครับ มันเกิดได้หลายสาเหตุมากเลย บางคนเพ่งล้าจากการที่เริ่มมีสายตายาวตามอายุ หรือเล่นหน้าจอนานๆก็เป็นครับ บางคนมีภาวะกล้ามเนื้อสองตาทำงานไม่เท่ากันจากแว่นที่ใส่ทำให้ปวดหัวปวดตาได้ครับ ก็สำหรับคนที่มีปัญหาเหมือนที่ผมเล่ามานะครับ ก็สามารถมาตรวจกับทางร้านได้นะครับ ร้านของเราทุกกระบวนการจะดูแลโดยนักทัศนมาตรเราตรวจลึกกว่าที่ไม่ใช่แค่ตรวจวัดค่าสายตาเพียงอย่างเดียว เพื่อให้แว่นของคุณคมชัดและใช้ได้จริง และสบายตาทุกครั้งที่สวมใส่ มาเช็คระบบการมองเห็นได้ที่ Jira Vision Center นะครับ